ยืนหนึ่งเรื่องเร่งรากต้องน้ำยาตัวนี้เลยนะครับ ช่วยกระตุ้นการแตกรากใหม่ทำให้รากที่ออกมานะครับ แข็งแรงรากหนารากเยอะ ช่วยฟื้นต้นโทรมช่วยลดปัญหาโรคพืช ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะครับ ซื้อ หนึ่ง ลิตรเขาแถมให้ฟรีอีก หนึ่ง ลิตร สามารถกดสั่งซื้อนะครับ ได้จากตะกร้าสีเหลืองด้านล่างซ้ายมือ หนึ่ง ฝาสามารถผสมน้ำได้ถึง ยี่สิบ ลิตร แช่เมล็ด แช่ท่อนพันธุ์ก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ ถ้าเรานำไปรดราดบริเวณโคนต้นนะครับ จะทำให้ดินร่วนซุย แก้ปัญหาดินเป็นกรดเป็นด่าง พืชจะสามารถดูดซับแร่ธาตุอาหารได้ดีขึ้น ช่วยฟื้นต้นโทรมแก้อาการใบเหลือง หลังจากใช้นะครับ พืชจะแตกยอดไวใบเขียวเข้ม ช่วยเร่งการเจริญเติบโต รีบสั่งซื้อก่อนหมดโปรโมชั่นนี้นะครับ สวัสดีครับ วันนี้พามาดูเทคนิคการปลูกทุเรียน ปลูกยังไงก็รอดนะครับ ปลูกแบบนี้ไม่ต้องปลูกซ่อมแน่นอน ขุดหลุมไม่ต้องลึกมากนะครับ ความลึกเมื่อกลบดินแล้วจะเท่ากับขนาดถุงเดิม และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมตัดรากขด ถ้ามีรากขดนะครับ จะทำให้ต้นทุเรียนแคระแกร็น ปลูกแล้วมีอาการใบเหลือง ไม่แตะยอดไม่โต ห้ามนำปุ๋ยหรือมูลสัตว์นะครับ มารองก้นหลุม เพราะจะทำให้รากของต้นทุเรียนเสียหาย และในมูลสัตว์นะครับยังมีเชื้อรา เป็นปัญหาของโรคพืชนั่นเอง ที่สวนนะครับจะใช้เป็นน้ำยากระตุ้นรากปรับสภาพดินบวกด้วยไกลโคเดอร์มา ไกลโคเดอร์มาจะเป็นตัวกำจัดเชื้อรา เป็นสารชีวภาพไม่เป็นพิษต่อพืช ส่วนน้ำยากระตุ้นรากนะครับ ตัวนี้นอกจากกระตุ้นการแตกรากใหม่ แล้วยังช่วยปรับสภาพดินให้ดินมีค่า พี เอช ที่เป็นกลางไม่เป็นกรดไม่เป็นด่างเหมาะสำหรับการปลูกพืช ช่วยให้พืชนะครับสามารถดูดซับแร่ธาตุอาหารได้ดีขึ้น ถ้าต้นพันธุ์ที่พามาปลูกนะครับเป็นกิ่งข้าง ให้หันหน้าใบนะครับเข้าหาพระอาทิตย์ โดยธรรมชาตินะครับจะปลูกหันหน้าใบไปทางไหนก็ได้ ต้นไม้นะครับจะบิดตัวเข้าหาแสง ถ้าเราหันใบเข้าหาแสงตั้งแต่ตอนที่เราปลูกก็จะทำให้ต้นไม้นะครับไม่ชะลอการเติบโต ตัดก้นถุงเอารากขดออกนำต้นลงไปวางในถุงนะครับ และนำดินรอบๆ มากลบบริเวณถุง แล้วค่อยดึงถุงออกนะครับ จะไม่ทำให้รากเสียหาย ดินภายในถุงจะไม่แตะนะครับ เมื่อดินเดิมไม่แตะนะครับ ก็จะทำให้เราปลูกไปแล้วต้นจะไม่เฉา พิกัดสั่งซื้อน้ำยาเร่งรากและไกลโคเดอร์มานะครับ จะอยู่ที่ตะกร้าสีเหลืองด้านล่างซ้ายมือ ขอบคุณครับ